เมื่อได้รับบัตร ATM หรือว่าบัตรเดบิตที่เราได้สมัครผ่านแอป k-plus ที่ทางกสิกรไทยค่ะ ได้จัดส่งทางไปรษณีย์มาให้เราที่บ้านนะคะ แล้วเราจะเอารหัสบัตร ATM เนี่ยค่ะมาจากไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง da4289 Channel ค่ะ ช่องที่ให้ความรู้ต่างๆ บนมือถือค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปตอบคำถามอีกเช่นเคยนะคะ ดาเคยทำคลิปวิธีสมัครบัตร ATM หรือบัตรเดบิตไปแล้วนะคะ ซึ่งการสมัครบัตร ATM หรือบัตรเดบิตไว้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกกดเงินแบบไม่ใช่บัตร หรือผู้ที่ต้องการกดเงินผ่านตู้ ATM ธนาคารอื่นที่ไม่ใช่ของกสิกรไทยนะคะ ก็สามารถสมัครบัตร ATM ผ่านแอป k-plus ได้ค่ะ แล้วทีนี้ค่ะก็มีคุณผู้ชมนะคะ สอบถามมาว่าแล้วรหัสบัตรของ ATM เนี่ยจะไปเอามาจากไหนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ดาจะมาแนะนำวิธีการเข้าไปเอารหัส ATM จากแอป k-plus นะคะ เมื่อเราได้รับบัตร ATM แล้วนะคะ ให้เข้าไปในแอป k-plus ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็กดตรงธุรกรรมค่ะ และใส่รหัสผ่านค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้กดตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะคะ พอมาหน้านี้นะคะก็จะมีเมนูขอรหัสเริ่มต้นใช้งานค่ะ ก็ให้กดไปที่เมนูขอรหัสเริ่มต้นใช้งานนะคะ เพื่อรับรหัสผ่านของ ATM ค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะจะโชว์ในหน้าจอนี้เฉพาะผู้ที่ได้รับบัตรเดบิตหรือบัตร ATM แล้วเท่านั้นค่ะสำหรับเมนูนี้ของดาจะไม่มีนะคะ พอดีดาสอบถามทางเจ้าหน้าที่มา เจ้าหน้าที่ก็แนะนำมาแบบนี้นะคะ ดาก็เลยมาแชร์แบ่งปันค่ะ เมื่อเรานะคะได้รับรหัส ATM แล้วนะคะ ก็ให้นำ ATM ไปเสียบกับตู้ได้เลย แล้วกดรหัสที่เราได้รับจากแอป k-plus เนี่ยค่ะ เข้าใช้ ATM ได้เลย แล้วทำการเปลี่ยนรหัสที่เราจำได้ได้เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการรับรหัสบัตร ATM นะคะสำหรับผู้ที่สมัครบัตรเดบิต หรือบัตร ATM ผ่านแอป k-plus นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ กับสาระความรู้ต่างๆ บนมือถือค่ะ สวัสดีค่ะ